แปลงตัวผู้หญิงหน่อยยืนอย่างนี้ก็แล้วกันครับยืนแบบที่หนึ่ง ไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงก็เท้าชิดเหมือนกันนะครับส้นชิดหรือเกือบชิดนะครับยืนแบบที่หนึ่ง สันมืออยู่ที่ลิ้นปี่ สันมืออยู่ที่ลิ้นปี่เฉียงนะครับขออนุญาตทำด้านหน้าให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูสองด้านเลย สังเกตนะครับมือเรียวลงอย่างนี้ ถ้าเป็นสุภาพสตรีน้องๆผู้หญิงทุกคนครับศอกนะครับอันนี้อาจารย์พยายามทำให้เหมือนสุภาพสตรีนะ แต่ตัวอาจารย์ใหญ่ศอกนะครับอย่าหนีบมากนะครับ จะโดยให้ดูตัวรีบให้แยกออกนิดหน่อยแต่ไม่ต้องถึงขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องถึงขนาดนี้เป็นยักษ์ยังเฉียงลงอย่างนั้นถูกต้องนะครับลักษณะนี้นะครับ3จังหวะครับ1ก็คือดึงนิ้วชี้มาให้เจอจมูกให้ได้จังหวะที่1ครับก้มก่อนก้มมาอย่างนี้ก่อนเฉพาะศีรษะจังหวะที่2นะครับคอครับ1ศีรษะ2คอ3ชนครับ ถ้าของจริงนะอาจารย์ทำให้ดูแบบจริงๆเลยนะครับปุ๊บ อีกครั้งนะครับ ขึ้นมา จดก่อน1นะครับ นี่คือว่าลูกค้าทั่วไปว่าแบบการบริการทั่วไปเลย ให้ดูดี บางบริการเขาไม่ก้มเพราะว่าอาจจะลูกค้าเดินเป็นแถว พอลูกค้าเดินเป็นแถวก็เลยสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับพอลูกค้าเดินเป็นแถวชี้เลยแต่ถ้าเรามาอย่างเงี้ยนะครับเราก้มทางนี้ได้ แต่ทีนี้นะครับแบบที่